ตักไกอ่ะจะได้ไหมอ่ะ 14 15 16 17
ไปหากินของแซ่บๆอยู่งานงิ้วบัวขาวกันจ้าพี่น้องจ้าร้านเด็ดร้านดังมากันเต็มเลยพี่น้อง ปีนี้ของกินหลายแฮงจ้าพี่น้องจ้ามีแต่ร้านเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้องจ้าเลือกบ่ถูกเลยว่าสิกินร้านใดแน่มาพร้อมกับหมอลำอีก8คณะค่ะพี่น้องคะเบิ่งแบบสอดแจ้งกันไปเลยจ้าบ่ต้องเสียเงินเบิ่งฟรีเลยจ้าพี่น้องจ้าคนก็หลายจ้าออกมาเที่ยวกันหลายคักค่ะพี่น้อง
ไปเดินงานงิ้วบัวขาวกันค่ะทุกคน
ย่างเข้ามาในงานเบียร์ก็จัดถังหูลูกก่อนเลยจ้าพี่น้องเป็นตากินแฮง ย่างเข้ามาในงานร้านแรกเลยเด้อจ้าพี่น้องไม้ละ20 บาทหวานฉ่ำแฮง ร้านนี้อย่าพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักชาโกโก้เด้อค่ะพี่น้องค่ะร้านนี้แนะนำเลยเพราะว่าวิปครีมเขาอร่อยมาก เน้นเลยเด้อพี่น้องเด้อวิปครีมนี่แซ่บแฮงแน่นนุ่มละมุนแฮงต่างจากร้านอื่นที่แบบเบียร์เคยกินนะร้านนี้เขาจะแบบวิปครีมเขาอร่อยจริงๆ
เลยจะชอบ เหมือนส้มตำไหม วิปครีมอร่อย
ผู้ใดมักวิปครีมผู้ใดมักชีสขูดแบบนี้แก้วใหญ่ๆแบบนี้จัดไปเลยจ้าร้านอาม่าโกโก้ในตำนานแซ่บหลายจ้าพี่น้อง
อ้วน รออะไรอ่ะ
รอตักกุ้งเนี่ย
ทีเด็ดเลยจ้าร้านเนี้ย กุ้งแช่น้ำปลาตักละ100 บาท ตักได้เท่าไหร่เอาไปเลยจ้า
ตักไกอ่ะจะได้ไหมอ่ะ ตักว่าหลงได้เยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้100 บาทนะคะทุกคนค่ะอุ้ยได้เยอะอยู่นะนี่
ไหน
ได้เยอะอยู่นะ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอ้โห18ตัว
คุ้มคักจ้าพี่น้องจ้าตักได้18ตัวจ้าจุกๆเลย
เบียร์ตักได้ประมาณ18หรือ19ตัวนี่แหละทุกคนอยากจะถามว่าเจ้าของร้านเอากำไรมาจากไหนเนี่ย โคตรคุ้ม100 เดียว
ของกินหลายบักคักจ้าพี่น้องจ้าเลือกบ่ถูกเลยว่าสิกินร้านไหนแด่มีตั้งแต่ของแซ่บๆมีแต่ของน่ากินจ้าอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ลูกเบียร์มักเนาะสลายยูซูชินะคะซูชิคำใหญ่คำโตต้องยกให้เขาเลยจ้าร้านนี้เลย
ของกินเยอะมาก
พิซซ่าจิ๋วจ้าพี่น้องจ๋าร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าเบียร์ต้องมากินคุปี เพราะว่ามันอร่อยมากชิ้นละ10 บาททุกคน
พิซซ่าจิ๋วค่ะ อืม อืม กรอบ อุ๊ย อร่อยน่าดูน่า
ปีนี้ของกินเยอะนะครับ ของเยอะและน่ากินทุกอย่างเลย
เบียร์มักตรงที่มันแบบว่าแป้งบางๆกรอบๆจ้าพี่น้องจ๋าแล้วที่สำคัญรสชาติอร่อย ผู้ใดอยากกินก็มาเลือกได้เลยเพราะเขามีหลายหน้าแฮง10 บาทเองจ้าโมจิครีมชีสร้านนี้คนหลายหลายพี่น้องแต่ว่าเบียร์น่ะแน่นท้องแล้วก็เลยบ่ได้ลองชิมของเพิ่นมื้อหน้าจั่งสิมาชิมของเพิ่นจ้าเพราะว่าเพิ่นก็ขายอีกหลายมื้ออยู่จ้าพี่น้อง หมูกรอบก็มีขายจ้าพี่น้องจ๋าเบียร์ก็จัดไปสามอัน หางหมูกรอบเอามาไว้ถ่ายคลิปค่ะพี่น้องค่ะ โคตรถูกเลยสามหาง100พี่น้องเบิ่งติล่ะมีแต่หางใหญ่ๆ
หางหมูกรอบค่ะ วันนี้เรามาเอาหางหมูกรอบไปกินสามหางร้อยทุกคนถูกมาก
ครับ ถูกมากครับสามหาง100 บาท
ใช่
นี่
คือไปทำเองอ่ะ อย่าไปทำเลยมันเหนื่อย
ใช่ ซื้อกินดีกว่าครับ
ออกมาหาร้านนั่งกินของก่อนจ้าพี่น้องจ๋าไปตักกุ้งมาแล้วแบบย้านหอมเจียวมันบ่กรอบจ้าก็เลยออกมาหาร้านกินข้าวก่อนจ้า
นี่ อืม กุ้งกรอบดี ดูหอมเจียว
ทำไมไม่กรอบ
กรอบ
กรอบเหรอ
ทำไมไม่กรอบเฮ้ยหอมเจียวเขาดีมาก
เหรอ
หอมเจียวเขาไม่แข็งเว้ยหนุ่ย อร่อย100เดียว ได้เต็มกระปุก
นับแล้ว18ตัวใช่ไหม
ออกมาก็บ่พ้นร้านตำบักหุ่งดอกจ้าพี่น้องจ๋าลาบก้อยไปจั่งซั้นล่ะ โอ๊ย เรามันเลือดอีสานเนาะ ขาดปลาแดกบ่ได้
ใช่จานเลย ไล่เตียกดิ
ตำปลาร้านะคะตำลาวกระดอดิวจ้า เบียร์จะบอกว่าห้านนี้นี่ตำบักหุ่งโคตรกรอบ
กรุบกรุบเลย
กรอบแห้งมา เนี่ยใส่บักกอก
อืด อันนี้คือสูตรโบราณเด้อพี่น้องเด้อนี่ สูตรโบราณใส่บักพริกขั่วใส่บักพริกป่นเนาะนาเลเนาะ นี่ร้านประจำนะครับร้านนี้
ชิ้นเนี้ยเนี่ยอร่อยเนี่ยติดมันเนี่ย
ตอนติดมันจะไหวเลยนะ
ครับ
ปากปลาหมึกย่างเป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้อง ปกติมันบ่ค่อยมีขายดอก แต่ว่าตามงานงิ้วแบบนี้เขาก็สิมีขายจ้ะ ไม้ละ20 บาทย่างหอมๆจ้ะ
ปากหมึกค่ะ อุ้ยน่ากินมาก
อุ้ย จะบ่อยากมันแทงปากเจ้าของบ่ มันแทงปากเจ้าของเด้อระวังเอา
ข้อเลิกอยู่
เอาขอปิดจบด้วยข้าวจี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าร้านนี้เป็นร้านโปรดของเบียร์เลย กินทุกปี แล้วก็คนหลายคัก
ว่าจะเห็นหยัง
ข้าวจี่
เอาคืออย่างดี ไม่ยางว่าไม่ยางงานงิ้วบัวขาว เอาขอย้ำย้อนในว่าเอียงแซ่บสุดในบัวขาวงานงิ้วเนี่ย
ข้าวจี่
พวกกี้กินอะไรเนี่ยข้าวจี้นั่น
ร้านนี้อร่อยจริง คนรอโคตรเยอะ
ร้านนี้เบียร์จะมาซื้อทุกวันทุกปี ร้านเนี้ย
ไม่แซ่บเนาะ
แซ่บอีเดียไม่เหมือนใครเลยนะ ดูดิ ดูความว่าไม่เหมือนใครอ่ะ เคลือบแน่นมากเลย
แล้วกินร้อนๆเนาะ
ดูดิ ดูเอามาดูหน่อย อย่างหนา
ข้าวมันไม่เหนียว มันไม่เหนียว มันไม่แข็ง มันนุ่ม
ที่ชอบใช่ไหม
แล้วไข่มันก็อร่อย ไม่ใช่ไข่ฟองน้ำอ่ะ เคยกินไหมข้าวจี่ไข่ฟองน้ำอ่ะไม่ชอบเลย
เคยกิน ฉลาดเนาะเอาแต่เขาไม่เคยกิน
เนาะ
<laughs>